สวัสดีครับเพื่อนชาว biker อยู่ผมช่อง BankSpecter กันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้มาอัปเดตกับรถตัวเองกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ หลาย ๆ เดือนแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาเกี่ยวกับเรื่องท่อนะครับ ซึ่งเจ้าท่อไดบางทรายใบนี้นะครับ ที่ผมใส่ใบอยู่ตอนเนี้ย ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเออเริ่มเริ่มอยากเปลี่ยนนะครับ เริ่มเบื่อๆแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับเผื่อหลายคนจำไม่ได้นะครับว่ารูปทรงมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับจะเป็นทรงประมาณนี้เป็นคาร์บอนนะครับ เวลาเจอแสงเนี่ยมันจะกลายเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ เหมือนคล้ายๆพวกคาร์บอนกระดูกหมานะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ท่อทรงเนี้ยผมเนี่ยมันเข้าพอดีแบบพอดีมากๆนะครับ แต่พอดีผมอยากลองอีกทรงหนึ่งซึ่งเป็นทรงที่ผมเคยชอบมาเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเรามาดูกันนะครับว่า ท่อทรงที่สิบกว่าปีแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่ เนี่ยเป็นใบนี้นะครับ ก็คือท่อสูตรธรรมดานะครับ เป็นท่อสูตรปีเนียมธรรมดานะครับ แต่ความพิเศษของมันก็คือ นี่เพื่อนเห็นไหม เป็นทรงแบนนะครับ หลายๆคนที่รู้จักท่อทรงแบนแล้วเป็นทรงนี้นะครับ แล้วรู้ชื่อมันแสดงว่าคุณ ไม่เด็กแล้วนะครับ บอกเลย นั่นก็คือแบรนด์ Endurance นะครับ อ่า เป็นท่อ Endurance นะครับ แต่เนี้ยเป็นท่อของเฮียชิงนะครับ เป็นของเฮียชิงชอเจริญยนต์นะครับ ซึ่งผมสั่งพิเศษนะครับ จริงๆ เมื่อก่อนเขาเป็นคนขายท่อ Endurance นะครับ แต่ผมไปถามเพจเขาบอกเพจไม่มีแล้วครับ เขาก็เลยให้เป็นเพจ NJT นะครับ เป็นชื่อร้านเขามานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรา มา unpacking กันดีกว่านะครับ มาดูว่าข้างในเขาให้อะไรบ้างนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่ม unpacking เจ้าท่อ ของเฮียชิงนะครับ ชอเจริญยนต์นะครับ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่จริงๆ ถ้าเขามีกล่องนะครับ กล่องสกรีนว่า NJT มาให้จะจะดีมากเลยนะครับ เขาซีลเป็นแบบซีลเป็นพลาสติกร้อนมาให้นะครับ อ่าอันนี้มีอะไรไหลออกมา อ่ามีสปริงนะครับ เป็นสปริงยึดคอท่อแล้วระหว่างท่อกับคอท่อนะครับ อ่าแล้วก็มีสายรัดท่อนะครับ เป็นสายรัดท่อผมว่าสายรัดท่ออย่างดีนะครับ แต่ว่าก็ได้อยู่นะครับ ไม่ไม่ไม่นี่เท่าไหร่ ถือว่างานโอเคเลยนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีพวก รอยเป็นเป็นเหมือนรอยเจียตามเหล็กนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาลบคมหรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เป็นการลบคมของเจ้าตัวรัดสายรัดท่อนะครับ แต่ตัวยางรัดท่อเนี่ยถือว่างานโอเคมากนะครับ ถือว่าหนามากนะครับ งานตัวนี้ เพราะว่าปกติท่อที่ผมเอามาจากจีนเนี่ยเป็นท่อพวกท่อป่องทรงอะไรพวกนี้นะครับ ตัวยางรัดท่อเนี่ยมันจะมีความบางมากนะครับ จริงๆอ่ะแค่โดนคมของเจ้าตัวสายรัดท่อเนี่ยก็ขาดแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูต่อไปนะครับว่ามีอะไรอีก อ่ามีสปริงนะครับคู่หนึ่ง นี่แล้วก็อันนี้ครับ โลโก้นะครับ NJT นะครับ NJT Racing นะครับก็คือโลโก้ปกตินะครับแต่ว่าท่ออันเนี้ยที่ผมจะใส่นะครับผมอาจจะไม่ได้ใส่โลโก้นะครับเพราะว่าตัวโลโก้เนี่ยมันมีความนูนนะครับอาจจะต้องตีให้ให้มันแปะได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าพอเป็นท่อทรงแบนเนี่ย พอมีโลโก้นะครับ ไม่รู้นะผมว่ามันไม่ค่อยเข้านะครับโลโก้เนี้ยเอา ผมว่าโลโก้ของของเขาเนี่ยเหมาะกับท่อกลมนะครับท่อกลมอ่าใครคิดไม่ออกแล้วท่อกลมผมแปะให้ดูว่าของชอเจริญยนต์เป็นยังไงนะครับอ่าแปะเลย แล้วก็แปะอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะครับอีกทรงหนึ่งนะครับเผื่อใครสนใจไปสั่งที่เขาได้นะครับก็ท่อของเขานะครับหลักๆจะมีสองทรงนะครับที่หลายๆคนเห็นคือทรงกลมกับทรงที่มันเป็นเหมือนทรงพวกไมโครโฟนเป็นทรง จี พี นะครับ แต่ท่อทรงแบนเนี่ยมันจะต้องสั่งพิเศษนะครับสั่งกับทางเขาโดยตรงนะครับสั่งพิเศษเอาถึงจะถึงจะเขาถึงจะทำให้นะครับ นะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นท่อทรงที่ แกะมาแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากได้ท่อที่ยาวกว่านี้นะครับแต่ว่าเฮียบอกมาว่าสิบสามนิ้วเนี่ยก็ถือว่ายาวกำลังดีนะครับเพราะว่าทรงแบนเนี่ยถ้ามันยาวกว่านี้ทรงมันจะตลกนะครับผมก็เลยเออตามนั้นเลยเฮียสามสิบสามนิ้วนะครับซึ่งบอกเลยว่า
Okay.
งานสวยมากนะครับเนี่ยเพื่อนดูรอดูงานรอยเชื่อมนะครับ นี่คืองานไทยนะครับไม่ใช่งานญี่ปุ่นนะ แต่งานเขาเนี่ยสามารถส่งออกญี่ปุ่นได้นะครับคือที่ญี่ปุ่นก็มีขายนะครับนี่นะครับทรงแบน จริงๆเนี่ยความตั้งใจของผมนะครับผมชอบท่อ Endurance ทรงแบนเงี้ยมาตั้งนานแล้วนะครับหลายๆคนน่าจะคือใครใครเคยขี่รถเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะน่าจะรู้จักทรง Endurance ท่อ Performance นะครับสองแบรนด์เนี้ยมันจะเป็นมันจะเหมือนกันเลย Endurance เนี่ยจะเป็นทรงแบนนะครับส่วน Performance เนี่ยมันจะเป็นทรงกลม ก็ไอ้ทรง Performance เนี่ยทรงกลมเนี่ยสำหรับผมเฉยๆนะเพราะว่ามันเป็นท่อสูตรเหมือนท่อสูตรทั่วไป แต่ทรงแบนเนี่ยในสมัยนั้นครับแทบจะมี Endurance แบรนด์เดียวเลยครับที่ทำนอกจากท่อ Over Racing นะเพราะว่าท่อ Over Racing เนี่ยเขาจะทำแบบเออก็ตามนั้นแหละชื่อ Over ก็คือใหญ่ไปเลยนะครับ ผมอันนั้นผมก็เลยยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ผมชอบทรง Endurance มากกว่านะครับแล้วก็หลายคนนะครับถ้าจะไปสั่งท่อที่ไอชิงนะเป็นท่อทรงแบนแบบผมเนี่ยถ้าจะเอามาใส่ VFR บอกเขาด้วยนะครับว่าเป็นท่อใส่ซ้ายนะครับอ่ะหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยซ้ายขวาก็เหมือนกันนี่หว่าจริงๆไม่เหมือนนะครับ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมอันนี้คือผมเอามาใส่ซ้ายนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยถ้ามองจากตัวรถนะมันจะไม่เห็นรอยตะเข็บ เนี่ยแต่ฝั่งข้างในนะครับเพื่อนไม่เห็นไหมแต่มันมันจะมีรอยตะเข็บนะครับ พอมีรอยตะเข็บเนี่ยมันก็กลายเป็นท่อที่สามารถใส่ได้แต่ซ้ายนะครับถ้าถ้าเราใส่ฝั่งขวาเนี่ยเนี่ยเพื่อนมาเห็นไหมมันก็จะเห็นรอยตะเข็บนะครับ เออมันจะไม่ค่อยสวยนะครับก็ใครสั่งท่อทรงแบนนะครับอย่าลืมบอกเขาไว้นะครับว่าเอาไปใส่ซ้ายหรือขวานะครับแล้วก็ส่วนตัวนะครับงานประกอบทุกอย่างนะครับถือว่า perfect นะครับดีมากสำหรับผมนะดีมากนะครับจริงๆเนี่ยเขาสามารถสั่งตัวเก็บเสียงได้นะแต่ว่าผมไม่ได้ทำนะผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องเก็บเสียงนะครับเพราะว่าจริงๆท่อทรงยาวเนี่ยมันทรงมาเนี้ยมันไม่ได้มีผลกับเสียงดังมากนะครับเดินเบามันก็ไม่ไม่ได้ดังมากนะครับแต่ใส่กับรถสูบเดียวสองสูบมันก็อาจจะมีผลในเรื่อง เดินเบาหน่อยนะครับอาจจะดังหรืออะไรเงี้ยเราก็ใส่บอกเขาทำเก็บเสียงได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปถอดท่อเจ้าตัวท่อ แดงบางทรายที่ติดกับรถนะครับเรามาเทียบกับใบนี้กัน นะอันนี้ผมถอดท่อมาแล้วนะครับจากท่อโล่งผมเองนะครับนี่ครับ หลายๆคนอาจจะเห็นไม่ไม่ก็ได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับ ดี บี เอส นะครับเป็นท่อของน้าแดงบางทรายนะครับจริงๆเนี่ยตั้งแต่ผมถอดมานะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยขนาดมันก็ไม่ได้ ห่างกันมากนะเพื่อนดู นี่นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าใบนี้มันจะเล็กกว่าเยอะนะครับเพราะว่ามันสิบสามนิ้ว แสดงว่าตอนที่ผมสั่งมาก็อาจจะเข้าใจผิดนะว่าสิบสามนิ้วอาจจะสั้นเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าท่อใบนี้น่าจะประมาณสิบห้านะครับไม่ก็สิบสี่นิ้วกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าปกติผมน่าจะไปชินกับพวกท่ออาคามากกว่านะอาคาเนี่ยมันจะสิบหกนิ้วสิบเจ็ดนิ้วเลยนะครับ แต่ท่อนี้นะครับผมก็ ปลดประจำการก่อนนะครับชั่วคราวอ่ะใช้คำว่าชั่วคราวนะครับอาจจะมีโอกาสจะได้กลับมาใช้อีกรอบนะครับก็เพื่อนดูนะครับเปรียบเทียบให้ชัดนะครับนี่ครับ แล้วก็ให้ดูตัวปากนะครับปากของท่อเฮียชิงนะครับจะมีความใหญ่กว่าของท่อแดงบางทรายนะครับนี่ครับ เออประมาณใกล้เคียงนะครับไม่ได้ใหญ่กว่ามากนะครับแต่แต่ดูจากสายตาผมเนี่ย ไม่รู้นะมันอาจจะเท่ากันด้วยซ้ำไปนะครับ อ่าไม่เท่านะครับท่อแดงบางทรายเล็กกว่านิดนึงนะครับ แต่ด้วยความที่เจ้าตัวเนี้ยตัวปากตัวท่อนี่นะครับมันไม่ใช่แหวนนะครับมันเป็นเหมือนบูทนะครับ มันก็อาจจะทำแบบหลอกตาเราได้นะครับว่าท่อมันรูมันเล็กนะครับ แต่ของเฮชิงเนี่ยมันเป็นแบบวงวงแหวนนะครับ มันก็เลยทำให้ดูว่ามันใหญ่กว่านะครับอ่ะก่อนไปใส่ ท่อใบนี้นะครับ เราลองไปฟังท่อเก่านะครับเสียงท่อของท่อแดงบางทรายใบนี้กันก่อนนะครับแล้วลองไปดูกันว่าเสียงนะครับมันจะต่างจากเจ้าท่อเฮชิงหรือเปล่านะครับอ่ะลองไปรับชมกันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอา ท่อของแดงบางทรายใส่ก่อนนะครับแล้วลองฟังเสียงของท่อใบนี้ชัดๆกันอีกทีนะครับจริงๆก็ลองไปหลายคลิปแล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้ถ้าเป็นการเปรียบเทียบนะครับก่อนที่จะไปใส่ท่อใบใหม่นะครับ ใส่นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน นี่ครับท่ออันนี้จะมีความนุ่มเงียบ บอกเลยว่าเงียบนะครับฟังในท่อไอ้ฟังเสียงในกล้องเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันดังนะครับแต่จริงๆ ไหลไหลเข้าบ้านเนี่ยสบายๆนะครับ เงียบมาก อันนี้เครื่องอาจจะเย็นหน่อยนะครับมันจะมีดับๆหน่อยนึงนะ เนี่ยลองฟังเสียงเบิ้ลกัน อ่าเสียงท่อนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะนุ่มเงียบสุขุมนะครับแต่ว่าเวลาเบิ้ลเนี่ย ก็จะมีแอบแผดๆนิดนึงนะครับแต่ใบนี้ผมใส่มาผมรู้สึกว่าแผดไม่เยอะนะถ้าเทียบกับใบอื่นที่ผมเคยใส่มานะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองกับเจ้าพระเอกของเราในคลิปนี้นะครับ ใส่ได้ไหม อ่าโอเคนะครับสองนิ้ว <laughs> ผมกลัวเฮียชิงทำมาผิดนะครับ นี่ ว่าผมว่าท่อ ทรงอาจจะแปลกตาสำหรับทุกคนนะครับเนี่ยครับท่อมันจะเป็นทรงแบนเห็นไหม อาจจะแปลกตาสำหรับทุกคนครับแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบทรงท่อท่อทรงนี้มากนะครับมาเดี๋ยวเราฟังเสียง ท่อกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวส่วนรูปการจัดทรงนะครับเดี๋ยวค่อยจัดอีกทีเพราะว่าตัวซิปออนมันขยับนะครับเดี๋ยวค่อยจัดทรงอีกที มาฟังเสียงท่อก่อนดีกว่า อ่ะ สตาร์ทที่แรกบอกเลยว่าเสียงใหญ่ขึ้นใหญ่อย่างชัดเจนนะครับ ใหญ่ขึ้นแบบรู้สึกผมรู้สึกได้เลยนะว่ามันใหญ่มากนะครับเสียงใหญ่มาก ลองมาลองเบิ้ลดูนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะเสียงใหญ่ขึ้นนะครับเสียงเดินเบาใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับด้วยความที่ปากท่อใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็เสียงตอนเบิ้ลนะครับเสียงเนี่ย ผมไม่รู้นะฟังในกล้องไม่แน่ใจว่าเสียงเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ว่า ฟังจากหูที่ผมอยู่ณตอนเนี้ยเสียงใกล้เคียงเสียงท่อรอบสูงใกล้เคียงนะครับแต่ว่า อันเนี้ยมันจะมีความเบสหนักกว่านะครับส่วนท่อแดงบางทรายเนี่ยรอบสูงนะครับจะมีความแหบนิดนึงนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะ มันแหบเพราะว่า ใยแก้วมันบางแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ส่วนนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะเพราะว่าใบนี้ผมก็ใช้มาประมาณสี่ปีแล้วส่วนอันเนี้ยใยแก้วยังแน่นอยู่นะก็อาจจะเป็นไปได้ที่เสียงมันจะใหญ่แล้วก็เบสหนักอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอไปจัดทรงอีกทีก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจัดทรงจากท่อนท่อนนี้แล้วใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับแล้วก็ทำการติดตั้งท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าให้ดูทรงกันแบบชัดๆนะครับเวลามันอยู่กับรถแล้วก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการ fitting การจัดทรงของท่อใหม่นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถจัดทรงให้มันเป็นท่อแบบท่อตัวไดมอไซค์ที่ผมใส่ได้นะครับรูปทรงท่อหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นแปลกตาไปหน่อยนะครับเพราะว่าทรงแบนเนี่ยบอกเลยมันแทบไม่มีใครใส่แล้วนะครับปัจจุบันนะครับแต่สำหรับยุควัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับยังไงผมว่าถ้าเคยขี่มอเตอร์ไซค์กันจะต้องผ่านท่อทรงแบนพวก Endurance มาแล้วนะครับก็หลายๆคนอย่างที่บอกไว้ครับอาจจะดูแปลกตาหน่อยแต่ถ้าผมมันไม่แปลกตานะครับก็คือปกตินะครับแต่ที่มันยังแปลกตาอยู่คือเวลาเรามองบริเวณนี้นะครับ ท่อมันจะบีบเข้าหารถนิดนึงนะครับแล้วก็ด้วยความที่ท่อมันแบนมันจะดูแบบแปลกๆนิดนึง แต่ถ้ามามองข้างรถนะครับนี่มองแบบนี้ ผมว่ากำลัง work เลยนะครับกำลังโอเคเลยนะครับทรงแบบโดนใจผมนะครับไม่เชิดจนเกินไปไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ แล้วก็ใครสนใจท่อทรงนี้นะครับหรือว่าท่อทรงแบนหรือว่าท่อทรงอย่างอื่นนะครับลองติดต่อที่ที่นี่ได้เลยนะครับ NJT Racing นะครับหรือว่าเฮียชิงชอเจริญยนต์นะครับก็หรือว่าใครสั่งใครอยากได้ท่อทรงตามต้องการนะครับก็ลองสอบถามดูก่อนนะเผื่อเขาทำได้นะครับทำได้ก็ตามนั้นนะครับเราก็อาจจะได้ท่อทรงที่ มันถูกใจเราและถูกใจรถด้วยนะครับคำว่าถูกใจรถนี่คือหมายถึงว่าทำไส้ตัวสี่ร้อยและใส่กับตัวสี่ร้อยนะครับมันก็จะวิ่งพอดีนะครับมันจะวิ่งไม่ไม่โล่งเกินไปไม่อั้นจนเกินไปนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราใส่ท่อก๊อปท่อจีนอะไรพวกเนี้ย มันอาจจะไส้ท่อมันอาจจะทำมากับสาม สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยนะครับพอมาใส่หกห้าศูนย์ แปดร้อยมันอาจจะ อั้นเกินไปก็มีผลนะครับก็ใครสนใจท่อทรงนี้ครับก็ลองสอบถามนี่ที่นี่ได้เลยนะครับ NJT นะครับชอชิ้นเจริญยนต์นะครับ ลองสอบถามได้เลยสำหรับผมนะท่อราคาไม่แพงนะครับอย่างใบเนี้ยผมบอกเลยผมได้มาแค่ สองพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าสั้นกว่านี้เหลือ สองพัน เออ ถูกมากนะครับก็คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาไปลองขี่ดูนะครับว่าความแตกต่างระหว่างท่อใบนี้กับท่อไดมอไซค์นะครับมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ผมคิดว่ามันแตกต่างแน่นอนนะเพราะว่าเสียงก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง BankSpecter กันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ